ความแก่ชราของกลไกธรรมชาติที่ทุกชีวิตต้องประสบ อย่างที่รู้กันว่าเมื่อเราแก่ชราขึ้น ร่างกายก็แย่ลงตามวัย ความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองของเซลล์ร่างกายจะลดต่ำลง เกิดการติดเชื้อโรค และโรคร้ายแรงต่างๆได้ง่ายขึ้น เราจะสามารถทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเองได้ดีเหมือนครั้งที่เรายังเยาว์วัยได้อย่างไร ทำอย่างไรเราถึงจะสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคร้ายและโรคภัยต่างๆได้ คำตอบอยู่ที่ Stem Cell หรือเซลล์ต้นกำเนิด มันคือเซลล์ที่สามารถแตกหน่อขึ้นเป็นเซลล์ใหม่ได้นั่นเอง และมันก็เป็นเซลล์ต้นกำเนิดของทุกเซลล์ทุกอวัยวะในร่างกาย ในผู้ใหญ่ Stem Cell จากเนื้อเยื่อที่โตเต็มวัยแล้ว จะสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกันเพื่อปกป้องตัวเอง ซ่อมแซมรักษาเนื้อเยื่อ และอวัยวะต่างๆ แต่กระบวนการเหล่านี้จะค่อยๆแย่ลงเมื่อเราแก่ตัวขึ้นกุญแจสำคัญในการทำให้ Stem Cell จากเนื้อเยื่อที่โตเต็มวัย สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์คือ หนึ่ง ความสามารถเพิ่มจำนวน Stem Cell ที่ใหม่ๆ สอง การปลดปล่อย Stem Cell ที่สร้างใหม่เหล่านี้เข้าสู่กระแสเลือด สาม การเคลื่อนย้าย Stem Cell เหล่านี้ไปยังอวัยวะเป้าหมาย คือส่วนที่มีปัญหาและบริเวณที่ต้องการการซ่อมแซม สี่ ความสามารถของ Stem Cell ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเป็นเซลล์ที่เฉพาะเจาะจงต่ออวัยวะนั้นๆทั้งสี่ขั้นตอนนี้จะทำให้การทำงานของ Stem Cell สมบูรณ์ และส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น และเกิดการซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆ และเราจะเพิ่มปริมาณ Stem Cell จากเนื้อเยื่อที่โตเต็มวัยในร่างกายของเราเองได้อย่างไร Alpha Lipid Colostem ของ New Image เป็นการพัฒนาการใช้ประโยชน์จาก Alpha Lipid Colostrum เพื่อกระตุ้นการสร้าง Stem Cell จากเนื้อเยื่อที่โตเต็มวัยแล้วในร่างกาย ผสานกับสารสกัดที่ New Image วิจัยและพัฒนาขึ้นมาคือ ซีซีฟาส ยีสต์สกัด สลายสกัด เทอร์เมริก รวมถึงผ่านการวิจัยทางคลินิกโดย Auckland University ผลการวิจัยทางคลินิกพิสูจน์แล้วว่า colostrum สามารถเพิ่มจำนวนการสร้าง Stem Cell จากเนื้อเยื่อที่โตเต็มวัยในร่างกาย และยังแน่ใจได้ว่า Stem Cell ที่สร้างขึ้นใหม่นี้ สามารถปลดปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด เคลื่อนย้ายไปยังเนื้อเยื่อและอวัยวะเป้าหมาย และเปลี่ยนตัวเองไปเป็นเซลล์ของเนื้อเยื่อต่างๆในยามที่เราต้องการ และช่วยปกป้องเราจากโรคภัยต่างๆได้ทาน Alpha Lipid Colostem เพื่อสุขภาพที่ดีโดยใช้หลักการรักษาและซ่อมแซมตัวเอง ด้วยกลไกธรรมชาติของร่างกายซึ่งเกี่ยวข้องกับสุขภาพของเนื้อเยื่อและข้อต่อสำหรับบุคคลทั่วไปและนักกีฬา ศาสตร์แห่งการชะลอวัย การซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเอง และยังช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างเต็มที่ อนาคตของคุณอยู่ที่นี่ ตอนนี้ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ด้วย Alpha Lipid Colostem ทางเลือกง่ายๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกอ่อนเยาว์ มีพลัง มีชีวิตชีวา และสุขภาพแข็งแรง ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ ดับเบิลยู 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 ดอท newimage ดอท ซีโอ ดอท ที เอช และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม new image Thai Office